การแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะคะหลายคนก็ออกมาถามหาเรื่องของการแจ้งเตือนจากรัฐบาลแน่นอนว่าแผ่นดินไหวเนี่ยหลายคนก็บอกว่ามันไม่สามารถที่จะคาดคะเนออกมาก่อนได้หมายถึงแจ้งเตือนก่อนก่อนเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากแต่หมายถึงพอเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าส่งข้อความผ่านไลน์กันพี่จูน
อืม ใช่ อืม นี่ได้ยัง
ของเราเนี่ยยังไม่ได้แต่หลายคนบอกว่ารู้เพราะว่าเพื่อนส่งไลน์มาบอก
เออ
รู้เพราะว่ามีคนรู้จักส่งไลน์มาบอกแล้วก็คุยกัน
เออ
อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ช่วงที่ดรเอสุชัชวีซึ่งจริงท่านก็เป็นอดีตนายกวสทด้วยเกี่ยวกับวิศวกรรมสถาน
เออ
ก็ต้องรู้อยู่แล้วเรื่องของข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวไปร่วมงานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะในช่วงจังหวะที่เหมือนกำลังจะขึ้นเวทีนะนั่งอยู่บนเวทีแล้วอะ
เออเออ เออ
จังหวะนั้นจู่ๆเฮ้ยมันเริ่มสั่นๆเว้ย
เออ
มันเริ่มแปลกๆตะโกนบอกคนอื่นก่อนเลยแผ่นดินไหววิ่งออกมาอพยพดูคลิปช่วงนี้กันค่ะ
เออ อพยพ
วันนี้อันตรายมากนะครับ อาจารย์ไหวจริง โอ้โหอาจารย์ อาจารย์ไหวจริง แผ่นดินไหวฮะ ไปนะครับ อันตราย ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยฮะ ไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเนี่ยมันจะรู้ทันทีคนยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร คือต้องต้องตะโกนบอกไปว่าแผ่นดินไหวอะ
ดรเอเองก็ยังตั้งคำถามเลยว่าโอ๊ยทำไมไม่มีการแจ้งเตือนอะไรเลยอะ
ระบบโทรศัพท์เมื่อวานนี้จะโทรหรือจะอะไรก็แล้วแต่ล่มอีกต่างหาก
ค่ะ
อืมนะครับนี่คนบัญชาการหน้างานในการกู้ซากปรักหักพังก็ไม่มีแม้กระทั่งการเตือน เอส เอ็ม เอส ระบบเตือนภัยก็ไม่มีดราม่าแอดริกออกมาโพสต์อีกครั้งบอกว่าสาเหตุที่ทำให้การแจ้งเตือนมาล่าช้าน่าจะเป็นเพราะว่าระบบการทำงานของราชการไทยท่านผู้ชม
ค่ะ อืม
คือปภ.ก็ต้องทำหนังสือด่วนให้กสทช.
ค่ะ
ให้ส่ง เอส เอ็ม เอส เตือนภัยประชาชนบ่ายสองครึ่งและก็สี่โมงเย็นตามลำดับแต่ดราม่าแอดริกบอกแบบนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว กูยังไม่ได้รับข้อความเลยสักฉบับ
หลายคนบอกว่าคือพวกเว็บพนันนะคะ ยังเร็วกว่าการทำงานของทางเจ้าหน้าที่อีกใช่เพราะว่าเว็บพนันเนี่ยหลายคนเอามาแซวอะเห็นเขาแชร์กันเยอะมากเลยอะ
เอาเหรอ เออ
แจ้งเตือนเข้ามาแล้วด้วยความเป็นห่วง
อ๋อ
ส่ง เอสเอ็ม เอส มาเรียบร้อย
แต่ทางรัฐยังไม่มี
ใช่
อืม
ขณะเดียวกันนะคะคือทาง เอ่อ
คุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุลนะท่านรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.ว่ายังไงนะน้องบี
ใช่ คือท่านก็บอกนะคะว่าขอน้อมรับการท้วงติงจากประชาชนกรณีเรื่องของการสื่อสารจากเหตุแผ่นดินไหว เมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบที่ผ่านมา ยืนยันว่าทางเจ้าหน้าที่ของกสทช.ทุกคนไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการประชุมเร่งด่วนทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติเนี่ยปภ.เป็นผู้กำหนดข้อความปภ.กำหนดเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อส่งข้อมูลมาที่กสทช.คือส่งข้อความเนี่ยมาที่กสทช.ให้เป็นผู้ประสานงานให้บริการโทรศัพท์มือถือช่วยส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนประชาชนอันนี้คือข้อความใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เป็นข้อความที่ทีมงานของเรากองบก.ได้เวลา
กี่โมง
สามทุ่มสี่สิบเหรอคะ เอ้ยน่าจะเข้า
มัน
น่าจะเข้านอนกันแล้วนะตอนนั้น
สามทุ่มสี่สิบ มันไม่ทันการแล้ว
สามทุ่มสี่สิบเนี่ยข้อความตามนี้เลยคุณผู้ชมตามที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวบนบกเมื่อวันที่
เออ
ยี่สิบแปด มีนาคมเวลาก็คือบ่ายโมงยี่สิบขนาด แปดจุดสอง ความลึกเท่าไหร่จุดศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมาได้รับการประสานงานจากเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาว่าแจ้งว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ว่าผู้มีความจำเป็นอย่างยิ่งสามารถเข้าอาคารได้ด้วยความระมัดระวังแล้วก็สอบถามมีเบอร์ติดต่อมาด้วย
ครับ
อย่างกสทช.บอกว่ายังไงบอกว่าคือพอปภ.เนี่ยเขากำหนดข้อความมาที่สำนักงานของกสทช.แล้วเนี่ยกสทช.ก็จะเป็นผู้ประสานผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือคือค่ายมือถือต่างๆเนี่ยเพื่อให้ส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนประชาชนดังนั้นถ้าหากปภ.ส่งข้อความมาช้าหรือส่งมาหลายครั้งจำนวนมากก็ทำให้การส่งเนี่ยมีความล่าช้าออกไปมากขึ้น
อืม
ระบบการส่งของผู้บริการโทรศัพท์มือถือก็มีข้อจำกัดอีกการส่งต่อครั้งก็ไม่เกินประมาณ สองแสน หมายเลขเท่านั้น
อืม
ก็เลยทำให้ล่าช้าค่ะ